สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงส้มลอกอค่ะ เป็นแกงส้มของเมืองใต้นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ต้องใส่ กุ้งนั่นเอง โดยเตรียมแม่เตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็ในหม้อนะคะก็จะใส่อันนี้เครื่องแกงใต้ค่ะ เป็นเครื่องแกงที่ไม่เหมือนกับที่อื่น เพราะว่าเครื่องแกงใต้ทำจากขมิ้น แล้วก็รสชาติมันจะเข้มข้นมากกว่า เพราะอะไร เพราะว่าเครื่องแกงใต้เป็นเครื่องแกงใต้นั่นเอง
แม่แล้วมันจะอธิบายทำไมวะ
แล้วตอนนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนการหั่น มะละกอค่ะ หั่นมะละกอเพื่ออะไรเพื่อว่า ชิ้นมันต้องพอดีอ่ะอย่าหั่นแบบชิ้นให้มันหนาเกินไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันหนาเกินไปอ่ะมันจะหนาเกินอ่ะเข้าใจปะ
เออ
เข้าใจปะ มาตอนนี้ก็กำลังหั่นมะละกอ หั่นให้เป็นชิ้นที่เราแบบเรากินพอดีคำอ่ะอย่าให้มันใหญ่จนเกินไปแล้วก็อย่าให้มันเล็กจนเกินไปค่ะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน หั่นก่อน เนี่ยเขาหั่นแบบผู้เชี่ยวชาญอ๋อเขาต้องผ่าก่อนมันต้องผ่าไอ้นี่ข้างในออกก่อนแต่ว่า เพื่อความรวดเร็วเราไม่ต้องเป็นต้องผ่าค่ะ
บ้านเราเยอะ
มันเยอะ
อะไรเยอะ
พอ
อ๋อ แดก
แม่คำ
กินได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอันนี้ก็หั่น
ไม่ต้องเอาเม็ด
ไม่กินเม็ดนะคะเอานี่ธรรมดา
อ่ะพอ
มันแก้วบ้านเราไม่กินเม็ดนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะอีกนิดนึง แม่มาช่วยหั่นหน่อยดู แม่หั่นหน่อย
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวจะเอาผู้ช่วยนะคะมาช่วยหั่นค่ะ
อ่ะพอแล้ว
แค่นี้พอแล้วเหรอแม่ อันนี้ใส่แล้วก็ใส่กะปินิดนึงแบบ นี่ก็ใส่เครื่องแกงไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็ปรุงรสเปิดไฟก่อน